แต่ว่ากับพี่การในทรงผมสีนี้ต้องทักทายเป็นภาษาอังกฤษนะ
เอาเหรอ
เออยังไงทักทายออฟกันสิ
ให้เหรอเขาพูดได้
ให้ เขาเขาถามว่า how are you today
เอาเอาเหรอ
I'm fine
เฮ้ยไม่เคยได้ยินนางพูดเลยอ่ะนางพูดอะไรได้บ้างอีกได้พูดอะไรได้อีก
เออ พูดอะไรได้อีกครับ
อุ้ย
จ้าจ้า
เสียงวันนี้ดูเด็กลงมาก
แต่ ดูเด็กลงอีกเหรอ
เออ
เออนะ
เมื่อกี้เขาพูดว่า
ให้นางให้นางหัวเราะให้นางหัวเราะ
ให้นางหัวเราะหัวเราะให้ฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะน้องซังซัง
น่ารักน่ารักน่ารักไป
เออ
ไปเล่นที่ไปเล่นที่บ้านเราได้ไหมเออจะเอาเอา
เออไหนพูดอะไรอีกพูดอะไรอีกพูดอะไรอีกอ่ะนี่ไม่ใช่ไม้นะ
เออ เฮ้ย
ดูน่ารัก
โอเค
เออ
นะครับผมอ่ะ
ค่ะ อ่ะวันหลังก็คือว่ามีน้องสังสังก็ไม่ต้องมีกอนจิเลโอแล้ว
ก็ให้น้องสังสังคือรันงานไปเลยเงี้ยเหรอ
ดำเนินรายการได้จ้า
นะครับอ่ะยังไงขอบคุณมากเลยนะฮะอ่ะปรบมือให้น้องสังสั
จ้า
เย้เย้เย้
งขอบคุณครับนี่นะฮะมา
อ่ะอืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
แค่แค่นี้เลยเหรอ
อ่ะทักทายแล้วก็จะอ่ะพูดอะไรสักเล็กน้อยกับผู้โชคดี
อะไรอีกอะ
40 คนที่มาอยู่ตรงนี้
ยินดีด้วยนะครับ เราได้เจอกันแล้วหลังจากที่ โอ้โห ไม่ได้เจอกันมาแบบว่านานมาก
เอ
ใช
อ่า
อ
ครับผม
่
จ้าอ่ะสวัสดีทุกคนแล้วอ่ะสวัสดีกันที่สองคน
สวัสดี
สวัสดี
เอ
ครับ
ครับ
อันยอง
อ
โอเค
สวัสดีครับ
ต่อเลย
อันนี้เหมือนอะไร BTS นะวง BTS อะไรนะ
อะไรนะเขาว่าเหมือนเหมือนใครวีใช่ไหมเหมือนไหมเจท็อปปิ้งบอกว่าเหมือน
เหรอ
เออ
อ๋อ
นะครับนั่ง
แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเนี่ยตอนนี้มันมีเวลาที่แบบว่าสามารถแบบเออปล่อยใจได้อยู่แบบว่าทำสีนู้น
แก็บว่างเป็นแก็บว่างเป็น
อ๋อเป็นแก๊ปว่างเออ
เออแก็บว่างแบบว่ายังตอนนี้ยังมีแบบถ่ายหนังสือบ้างถ่ายนู่นถ่ายนี้บ้างก็อยากแบบว่ามีสีผมใหม่
งานอัปเดตของว่ามีอะไร ตอนนี้มีอะไร
ถ้าแบบปีถ้าแบบปีชวนไปออกกำลังกายแบบ
มีอะไร
เล่นอีกเลย
แต่น้องกันเนี่ยถึงเขาจะไม่ได้ออกกำลังกายแต่ยังไงหุ่นเขาคือหุ่นเขาดีใช่ไหม
ดีอยู่แล้วเห็นบ่อยมากแต่แบบ
เออ เฮ้
เฮ้ย
เราถ่ายรายการ
ยเออ
ไม่ก็เราถ่ายรายการด้วยกันไงเรา
ยังไง
อ๋อยังไงยังไง
ถ่ายนิตยสารอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไร
อย่างนี้เลยซื้อให้หน่อยเลย
เออ
อืมคิดไหมคิดไหมอยากไปอยู่ทะเลอย่างนี้มีไหม
ชอบ
คิดนะอยากอยากไปอยู่ทะเลอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าเราชอบอะเราชอบแบบทะหลายอย่าง
อืม
เออ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปอยู่ทะเล
ก็วันเกิดปีหน้าคุณก็ขอปะปี
อืมบ้านเลยเหรอ
ว่า
บ้าน
เอาบ้านทำไมจ๊ะ
บ้านเลยเหรอพี่ บ้านผมอ่ะ
คุณก็ขอ คุณทุกปีคุณก็ขอเขาอยู่แล้ว
เออ บ้านผมก่อน
เออ
เขาขอเขาขอบ้านแบบปีปีไปขอบ้านคุณคุณมาขอบ้านดิฉันต่อฉันขอเขาต่อวนไปอย่างนี้
ยังไม่มีตังค์ เออ
เออ
ด้วยเหตุอะไรไม่รู้ก็เลยไม่ได้ไปแล้วเขาก็ไปก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วผมก็ไม่ได้ไปแล้วก็เดี๋ยวไปนัดกันใหม่
เออ
แต่ว่าน่าจะมีไปเร็วๆนี้แหละพี่
ครับอ่ะก็อยากไปทะเลใจตรงกันครับ
อืม ใช
ค่รับผม
อากาศร้อนอากาศร้อนไปทะเลปล่อยใจ
Yeah
เหมาะมากกับ summer นะอ๋อไม่
summer
อืม
นายพราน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 ล่าสุดเลยนะฮะร้องคือร้องที่นี่ที่แรกเลยไหมฮะ
อ๋อโทษทีครับ ใช่ปะคิดเข้าข้างตัวเองตลอดเลยว่า เฮ้ย เพลงเนี้ยเขาเปิดให้เราฟังหรือเปล่าวะ
โอ้ย
คือได้ยินเพลงแล้ว
เฮ้ยเขาทำอย่างเงี้ยเขาอ่อยเราหรือเปล่าวะ
อื
เอ้
เฮ้ยแล้วทำอย่างนี้เขาจะมีใจให้เราอีกแล้วเหรอ
เออเออยังไงน้องการแล้วเพลงสำหรับเราเองเพลงนี้ไงพิเศษยังไง
ครับ ก็คงอย่างที่แบบเป็นที่แบบบีบอกไป เพราะว่าเพลงอันเนี้ยก็ประกอบซีรีส์มันตอนที่มันออกเนี่ยก็จะประมาณแบบว่าเริ่มที่
อืม
EP เจ็ด EP แปด
เออใช่ที่เราว่ารักกันแล้วก็จะเป็นเพลงน่ารักน่ารัก
อืม
ฟังง่ายอะไรเงี้ย
ใช่ มาเบรกอารมณ์ของแบบ
เออนะครับ
ฟังบ่อยอะฟังบ่อย
เออฟังวนไปฟังวนเออนะครับ
ปั่นช่วยช่วยช่วยกันปั่น
อืมจ้ะ
อ่ะ โอเค น่ารักมาก ๆ เลยนะครับ
จ้านะนี่มีก็ว่ามีขวดห้าพันลิตรมาตั้งไว้เลย
อ้าว
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ฮะ
ครับ ไม่น่ามีนะฮะใช่
ไม่น่ามีเนาะมันอาจจะเยอะเกินไปเนาะมันอาจจะเยอะเกินไปเนาะอ่ะวันนี้มีเกมมาให้เล่นด้วยคุณขา
เออ ครับ ชื่อเกมว่า
ชื่อเกมว่าต่อกล่องต่อคำอืม
อ่า โดยที่เกมนี้นะครับ ไม่ได้เล่นกันแค่นี้บนเวทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมีผู้โชคดีนะครับ
จ้ะ
ที่อยู่ตรงนี้ทั้งสี่
จ้า
โอเคนะครับ อ่าได้ครบหรือยังโอเคอ่าต่อ
ยังไม่ได้ครบครับ
นะครับ
ได้แค่คุย
เออ
โอ้ my god
โอ้อ่า
แล้วก็อีกคนนึงครับ E9
ด่าเหรอ
ครับ
ไม่ใช่
ที่นั่ง E9
เลข
E เก้า E เก้า
โอเค
ครบเนาะของการ 12
G สิบสองครับ
A ด้วย
อ่า
G 12 A
G สิบสอง
ค่ะ
A ครับ
โอเค ก็คือ C 11
C สิบเอ็ดอยู่ไหนครับ
ค่ะ C สิบหนึ่งค่ะมา
ใช่แล้วใช่แล้วใช่เธอแหละเธอแหละไม่อยากเชื่อตัวเอง
ใช่ใช่
อารมณ์เหมือนได้นางงามนะว่าเออโอ้
ฉันเหรออย่างนี้ฉัน
ตายแล้ว ครับ
ค่ะ
โอ้ยมือสั่น
คุณว่าพี่น้องโกโกวาจะโดนไหม ต้องโดนสักคนนะ
S
พี่น้องโกโกวา
H 12 A ครับ
S สิบสอง A ครับ
S สิบสอง A ค่ะ
ยินดีด้วยครับ
S 12หมดเลย
เออ
โกโกวาไม่รอดเหรอ
แถวแถวที่สองมีคนไปบ้างไหมฮะแถว D
แต่เธอรอก่อน
แถว D ยังไม่ออก
ยังไงเธอต้องได้ซีน ไว้ข้างบนเขาแต่งมาขนาดนี้
แถวไหนไม่มีเลย
แถว D ยังไม่มีนะฮะ
แถวดีไม่
เก้านะครับ
กติกานะคะ เกมของเรานะคะ เราจะมา
ตอบเป็นเรื่องอย่างเช่นสมมติเป็นเรื่องทฤษฎีจีบเธอคุณก็ต้องหมุนให้เป็นทฤษฎีจีบเธอแบบ
ได้ อ่ะ ถูก
Yeah
นี้นะครับ
จ้า
โดยที่เดี๋ยวเราจะมีเวลาให้นะครับนี่ไง
จ้า
นี่นี่
อันนี้อ่ะรอเรือแล้วรอเรือรถรถ
เออ เออ เออมือ มืออะไร มือใคร มือใคร
มือใครมือ
แม่
มือใคร
ใคร
แม่สระเอ
แม่แม่
แล้วใคร เออ
โอเค
เรียบร้อย
ต่อต่อ
ข้อสองค่ะ
หนึ่งข้อ
เกมนี้ต้องซื่อสัตย์ไม่งั้นไม่มัน เป็นประโยคมาจากซีรีส์เรื่องอะไร
Not me not me อ่ะ not me not me
น็อตมีเหรอ
ไม่รู้ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าถูกไหม
โอเค
อ๋อโอเค
ใช่
ถือไว้ถือไว้นะ
โอเค โอเค
ขออนุญาตถือไว้
อ๋อถือไว้ ถือไว้
ถือถือ ถือไว้
ถือ
ถือไว้
ถือไว้ ถือไว้
โอเค ไม่วางกับพื้นถือไว้เลย
ถือถือเย็นถือเย็นถือน็อต
ถือไว้เลยถือไว้เลย
อ่ะ
น็อต
not มีที่สุดประกอบซีรีส์เรื่องอะไร
เออ
เรื่องอะไรอ่ะ
ดีจีเธอ
อ๋อ โอเค โอเค
ทฤษฎีจีบเธอเช็ค
ทฤษมือ ทฤษมือแปลว่าอะไร ทฤษฎีจี
ทฤษฎีเอ้ยยังยังจี
ทฤษฎีทฤษฎี G G G นี่ไงไง
ทิ
โอเค
ถูกต้อง
ถูก ไปไปรุ่นพี่อะไร
Secret Love รุ่นพี่ Secret Love ไหม
ได้ยัง
รุ่นพี่ Secret Love ถูกต้องต่อเลยต่อเลยนะครับเออเพลงประกอบซีรีส์ล่าสุดที่ออฟกัน
โอเค ต่อไป
ร้องด้วยกันคือเพลงอะไร
ร้องเมื่อกี้ร้องเมื่อกี้เลย
เออ ชื่ออะไร เพลงชื่ออะไร อะไร
นี่นี่นี่เอานี่มา
เข้า
มานี่มานี่มานี่
ค่ะ
come on come on มานี่
เข้าข้าม
มานี่ อันนี้เอาเอาข้าวข้าว
ได้ได้ได้
เอาข้าวข้าวเอาเอาเอาข้าว
เข้าข้ามเข้าข้าม
ได้
ตัวตัว
นี่นี่
ได้
ตัว
โอ้
เข้าข้าม
เอาถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วโอเค ให้ให้ครับต่อ
ต่อไป
ไอ้อะปวดหัวจริงๆเลย
เป้าหมายในการมีชีวิตอยู่ของกูก็คือมึง มาจากซีรีส์เรื่องอะไร
ไม่
นั่นมีเขาไม่ใช่ผม
รุ่นพี่
ถูกต้องครับ
ได้ครับถูกต้องหนึ่ง
เออ กูไม่อยากรักมึงแล้ว กูเจ็บ มาจากประโยคซีรีส์เรื่องอะไร
ทฤษฎีจีบเธอทฤษฎีจีบเธอ
รุ่นพ่อ Secret Love
ไม่รุ่นพ่ออยู่นี่
รุ่นพี่
เออ
รุ่นพี่ไหมรุ่นพี่ไหม
Secret Love
รุ่นพี่ยังะซีอะไร
เชียร์
ถูกต้องไป
เย้ คนไม่ใช่ผักได้ไปแล้วห้ามทำสลัดเป็นเนื้อเพลงอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อะไรไม่อะไรไม่อะไร
ไม่พี่ ไม่พ่อ ไม่เพื่อน
ไม่รัก
ไม่รัก ไม่ลงเอาการใช้ชื่อว่าอะไร
ไม่
เก่งมากเลยทีเนี้ย ไวมาก
บิ๊กบิ๊กกอไก่เออบิ๊กถูกแล้วครับ
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
ปิ๊ก
ปิ๊ก
ปิ๊กมมมมปิ๊ก
ปิ๊กลงถูกต้อง
โอเค
ไปนะฮะต่อต่อ
เออ กูไม่อยากเป็นเพื่อนกับมึงนานละ มาจากซีรีส์เรื่องอะไร
ตัวละครตัวละครครับ
มาจากตัวละครอะไร
อ๋อ เติร์ดเติร์ด
เติร์ด
แกรมหยก
เติร์ดค่ายค่ายค่าย
เติร์ดไหมเติร์ดไหมเติร์ดได้แล้วนี่รอเรือ
แกรมหยก
ตัวอะไร
อ๋อ
เออถูกต้อง
ถูกต้องนะครับต่อเลยนะครับ ภาพของภาพของเขายังซ้อนนะครับ ยังสะท้อนในเงาของฉัน เนื้อเพลงนี้ประกอบซีรีส์เรื่องอะไร
เร็ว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 
อ๋อรุ่นพี่
โอเค
เร็ว
เขาไม่ not me
not me
เราก็
หน่อยนึง
ไม่ค่อยคงที่ครับ แบบว่าหลายอย่างอะวันหนึ่งเราท
อ๋อ
ทำไมเนี่ย
เน้นนอน
แน่นอนอ๋อโอเค
ง่ายๆก็คือว่าอยู่บ้านอ่ะ คือมันมันนอนนานเกินไปใช่ตื่นขึ้นมาดื่มซังๆก่อนแล้วค่อยนอนต่ออย่างนี้เออ
เน้นพักผ่อนเยอะนะครับอ่ะ เอ่ออะไรแบบนี้หาอะไรที่มีประโยชน์กับตัวเองนะครับนั่นเป็นเคล็ดลับนะครับในการดูแลสุขภาพนะครับให้นะครับวันนี้เองนะครับออฟก็มาเป็นพรีเซนเตอร์
จ้ะ ค่ะ จริง อืม
ของซัมซุงนะฮะคู่กับ
เรามันก็ต้องหิวอะเนาะเพราะว่าเรานอนดึกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือได้ซังๆมาคือน้ำตาลน้อยกว่าสองเปอร์เซ็นต์ไง มันก็เลยทำให้เราไม่อ้วน
อ่า อ่า
เออถ้าสมมติว่าหิวอะไรเงี้ยก็กินอะไรเงี้ยง่ายกว่าครับ
ครับผมนะฮะดื่มด้วยเอ
ค่ะ
อร่อยใช่อร่อยอยู่แล้ว
อ
เฮ้ย
โอ้ยอร่
เฮ้ย หมาย หมายถึงอะไรอร่อยครับ
อย
แม่ก็รู้
อ่า
เอ้ย
อันนี้ไม่ต้องบอกในโลกอวดแล้วแหละ รู้แหละ
เออ
รู้แล้วลูกรู้สึกไงบ้างหลังจากปะปีเขามาเป็นพรีเซนเตอร์คู่กับหนู
ครับ ดีใจครับเพราะรู้สึกว่าเราพอมีปะปีเราก็รู้สึกว่า เออมันดีอ่ะมันดีมากๆอะไรเงี้ยครับ แล้วครั้งนี้ก็ได้มาอยู่กับปะปีด้วยเราเป็นพรีเซนเตอร์ของซังซังครับ
อ๋อมันเหมือนสบายใจแหละ
นะครับเออ
มันเหมือนมีคนที่คุ้นเคยมาแบบทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็บอกอาจจะลดความประหม่าลดความ คุณไม่ต้องมองไปฉันด้วยสายตาแบบนั้น
ไม่โอเค ผมเห็นด้วย ผมเห็นด้วย นะครับ
นะคะ
โอเค
ค่
คนละห้าคำถามนะเดี๋ยวสลับ่สลับกันอ่านแล้วกันนะครับ
ใช
จะได้
ค่ะ
นะ เริ่มที่ใคร
และ
ออฟไหม
อ่ะเริ่มที่พี่ออฟก่อนเขาถามมาว่าอะไรพี่ออฟ
เริ่ม เขาบอกว่าในปี 2022 เนี่ยเขาอยากให้เราสองคนเนี่ยถ่าย story ลงด้วยกันบ่อยๆ baby รอ
อืม
save อยู่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ คือหมายถึงว่าเวลาทำงานด้วยกัน
อืม
อยากจะให้ถ่าย story
อ่าฮะ
คุณก็ทำช่วงสิ
วันนี้ไม่มีเหรอ
มี
มีแบบแอบๆไง
เออ
มีแบบซุ่ม
เออ
คุณต้องมีเขาเรียก story ประจำวันเออ
อ่าฮะ เออ
ถ่ายคู่กันซะหน่อย
ใช
ๆ จะช่วย่จะช่วยถ้าเกิดว่าเจอเดี๋ยวจะเก็บภาพ
เออ
จะช่วย อืม
IG อะไรนะฮะ
ฮะ
IG อะไรนะฮะ
แอดธรรมกจิ
ครับผม
อย่าลืมตามแล้วก็แพร่ขยายไปให้คนอื่นตามด้วยจะช่วย
เออนะฮะช่วยแชร์
อืมใช่ ค่ะ ใช่
ขอบอกว่าก็คือง่ายๆ อันนี้คือขอ moment หน่อยเอ
อ่า
อ ขอ moment ด้วยกันบ่อยๆหน่อยนะครับ
บางทีคิดถึงไงไม่ได้เจอหน้าเจอตากันอะไรเงี้ย
จริง
เห็นภาพเห็น story ก็ยังดี
ครับ อ่ะน้องกันล่ะคำถามหรือว่าเขาเขาบอกว่าอยากเห็นทำอะไร
อ่ะลูก
เขาเขียนมาสองข้อนะครับ
จ้า
ข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ให้ซังซังต่อไปนะคะ
อ่า
สองแสดงภาพยนตร์คู่กันและหวังว่าจะมีซังซังเป็นสปอนเซอร์ให้นะคะ
อันนี้อัน
แล้วก็มีอย่างนี้ด้วยนะ
จริง
อย่างเช่นสมมุติว่าออ่างขึ้นมากินซังซังกับอ่อมไก่
เช่น
ๆอ่า
อ่า อย่างนี้เป็นต้น
ได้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  ได้
นะครับ
ได้นะคะ โอเค
โดยที่ เดี๋ยวเราจะมีเอ่อเราจะมีเวลาจำกัดนะครับ ให้คิดแค่ 10 วินาทีสมมุติคุณออกมา
จ้า
คุณหยิบแล้ว คิดไม่ออกภายใน 10 วินาที วางไว้ที่เดิม แต่ถ้าคิดออกตอบถูกเอานี้กลับไปด้วยนะครับ
ค่ะ ถูก ใช่ คุณต้องคุณต้องพูดออกมาด้วยนะคะว่ากินซังซังกับ อุ้ยคอควาย
กับใครอะไรที่กินได้คอควาย
คุกกี้เอ
อ่า
อ ใครพูดคุกกี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ เราจะมีเวลาให้เล่นเกมนี้ทั้งหมดนะครับ 10 นาทีด้วยกันนะครับทีมไหนนะครับ
จ้า
ได้จำนวนนะครับ ตัวอักษรไปมากที่สุดก็จะชนะไป
โอเค
ใช่นะคะ
นะครับ
ลองเลงไว้ก่อน คุณขาขอให้มีสติในการหยิบนะคะ คุณต้องมีสติในการหยิบ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีสติในการหยิบปุ๊บ คุณหยิบต่อปะตักขึ้นมานะคะกินซังซังกับ
จะ
ตีกา
กินไม่ได้
กินไม่ได้
อ๋อโอเค
กินไม่ได้
ก็เล็งดีๆ แต่ว่าตอนท้ายจะเริ่มยากเพราะตัวอักษรที่
เริ่มเหลือน้อย
ง่าย ๆ เนี่ยมันก็จะเริ่มออกไปแล้ว
จ้ะ เพราะว่าเรามีตัวหลงตัวหลอกด้วยทพุทธงพุทธเท่าอะไรอย่างนี้นะ
โอ้โหทอผู้เท่าจะมีอะไรที่กินด้วยกินได้แล้วเป็นตัวทอผู้เท่าไหมครับ
มีไหมตัวทองพุทธเท่า
น้อยอะ
ไม่ไม่มีนะ ไม่มีอะไรที่กินได้นะ
อย่าหาหยิบขึ้นมานะ
กินกับไอ้เท่า เฮ้ยโทษทีพี่เห็นเหรอ
เจโอเองเจโอเอง
เจโอเองไม่ได้กินไก่เท่า
นะครับอ่ะ
กินกับไอ้แก่ โอเค มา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 
นะครับอ่ะทีนี้อันนี้ฝั่งนี้ของมาปี
เตรียมตัว ค่ะ
ครับ
ฝั่งนี้ของน้องกันนะครับ
การ
ค่ะ
โดยวิธีการเล่นคือเดี๋ยวเราจะสลับ
สลับกัน
สลับไปทีละหนึ่ง
สสลับสลับกันไปมานะครับ
ทีละคนทีละคนนะ
คิดไว้ในหัวได้เยอะยัง
คิดไว้ปะ
ใจเย็นใจเย็น
คิดก่อนคิดก่อนอ่ะให้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง
ตอน ให้ให้เวลาคิด ระหว่างคิดคุยหน่อยไหมเขาชื่อ
อ่ะคุยหน่อย
ฝั่งนี้ชื่ออะไรบ้างครับ ชื่ออะไรนะครับ พี่หมีนะครับ
อืม
พี่หมีเอ่อติดตามแล้วก็รักออฟกันมานานเท่าไหร่ละ
หมื่นปีหมื่นหมื่นปี
เอาเขาน่าจะอายุยังไม่ถึงเอ่อตามออฟกันมานานยัง
ปีหมื่นหมื่นปีอ๋อโอเค
เกือบหกปีแล้ว
อืมมันมีกี่ปีนะ
อะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราถึงรักสองคนนี้
หก อะไร
เขาทั้งสองคน
Yeah
ก็เลยรักรักที่ตัวตนนั่นเองนะครับอ่ะคนอื่นๆชื่ออะไรบ้างครับ
อ๋อ
คุณนิ้ง แตงหวาน หนิง
โกโกวาอะไรนะกิ่งกิ่งกิ่งครับ
คุณเก่งนะครับ
โกโกวา
ชุดนี้มีอยู่แล้ว หรือว่ามาเพื่องานนี้เลย อ๋อรอบก่อนหน้านี้
อ๋อ
อ๋อ ซื้อเตรียมไว้แล้วธีมจะได้เป็นสีเหลืองไง
ช่วงนั้นไง ช่วงนั้นไง
ไม่ถึง
นะคะอืมอันนี้มาด้วยกันกับฝั่งนั้นหรือว่าเผอิญชุดมันตรงกันเฉยๆคะมาด้วยกัน
ครับผมอ่ะ
สั่งมาพร้อมกันหรือเปล่า
มาด้วยกัน อืมแบ่งกันสั่งแบ่งกันสั่ง
ก็คือแยกกันสั่ง
เห็นเพื่อนสั่งละอยากสั่งด้วย
ต้องมี
อ่ะ
ค่ะคุณอะไรคะ
ไงของมันต้องมี
คุณปลา
คุณปลา
ค่ะ คุณอะไรคะ
ไม่ลอยไม่ลอย
ออมแปมอ้าว
คุณต๋อมแต้มเป็นน้องพี่ป๋อมแปมปะคะ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ
อาจจะชื่อคล้ายๆกันปกติเออ
อ๋อชื่อคล้ายๆกันเนาะนะคะ คุณ
คุณ
คุณเตย
เอ้ย
เตย
ค่ะ
เอ็มค่ะ
คุณเอ็มค่ะ
เอ็ม
อ่า
แจนค่ะ
คุณแจน คุณอะไรคะ
อ่าไม่อันนั้นเขาเป็นทีมงานแล้วเขาเป็นทีมงาน
อ๋อทีมงาน ทีมงาน
ครับผมเห็นผู้ชายแล้วก็อยากสัมภาษณ์เลยเออยื่นมา
เอ่ออ่าสัมภาษณ์คุณด้วย สมมุติเลย ยังไม่เห็นตัวอักษรกินซังซังกับอะไรดี
อืม
ป่า
ฮะ
ป่า
อ๋อกินกับปลา
ปลา
ปลา
เราก็กินได้เป็นของคาวเออเออ
ก็ได้ ลองยกตัวอย่างฝั่งคุณสิ
กินถ้าสมมติว่าอ่ะเล่นเล่นกินซังๆกับอะไรคิดไว้ก่อน กล้วย อ่า
กินซังซังกับกล้วย อ่า
แล้วผมเป็นไม้เป็นไม้ทิพย์
โอเค
ไม่ไม่ลอยไม่ลอย
ไม้ทิพย์ด้วย
ฝั่งไหนก่อนนะ
อะไรนะฝั่งไหนก็ได้ไปยิงฉุบดีกว่า
อ่ะ โอเค
อ่า
อ่าโอเคตะกี้คุณปังฉุบแพ้อ่ะ
ครับ
ค่ะ
รอบนี้ชนะไหม
รอบนี้ก็แพ้
หนึ่งสองสามสามเอ้ย
อุ้ย บอกแล้วนะว่าจะ
ไม่พอใจ ไม่พอใจด้วย
เอาแล้วเอาแล้ว
หนูไม่จริงจังค่ะ
โอ้โอ้ยโอ้
ไม่จริงจังค่ะ
เคี้ยวลิ้นแล้ว
แค่ปล่อย
ค่ะ
เคี้ยวลิ้นแล้ว
ค่ะ กูเป่าแน่ แต่รอกูก่อน
รอนะ
เออ
รอก่อน
เฮ้ย
กูเล่นแน่แต่รอกูก่อนไปบอกเร็ว
เออโอเค
เล่นแน่รอก่อน
เออ
มันมั่นใจปะวะที่พูด
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้
เราเราต้องเล่นเหรอแม่
เขาเป็นศิลปิน
แม่เรา
โอเค
คุณจะ
ต้องเล่น
หนูช่วยเขาสิหนูช่วยเขา
ช่วยช่วยได้แต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปจับให้พี่เขาจับ
จ้า
แค่อาจจะช่วยคิดอาจจะช่วยคิด
อ่าอันนี้อยู่อย่างนี้ดีกว่า
อ่าช่วยคิดแล้วกัน
แต่ว่ามันก็ไม่มีผลอะไรมากแค่
อ่ะ
ลำดับก่อนหลังนะครับ
แต่เดี๋ยวแป๊บนึง เป่ายิงฉุบแพ้ชนะละ ฝั่งไหนก่อนกันแน่
ฝั่งนี้หยิบ
ให้ให้ฝั่งไหนก่อน คุณให้ฝั่งนี้คุณชนะอ่ะให้ให้คุณเริ่มก่อน
ใช่
ผมชนะ
อ้าวชนะก็เริ่มก่อนไง
เอ้ยเอ้ยคุณชนะ
แพ้ต้องเริ่มก่อนเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่า เฮ้ยฝั่งชนะเขาจะได้รู้เทคนิคว่าฝั่งแพ้ทำยังไง
ใครออก
ใช
อ่าโอเค
่ อ่ะหนูเล่นเถอะ
อ่ะยังไงสรุปฝั่งนี้แพ้ใช่ไหมแพ้แพ้
จ้าเอาฝั่งนี้ก่อน
อ่ามาเริ่มได้เลย
แต่จริงเล่นก่อนได้ได้ได้เปรียบนะ
เริ่มก่อนได้เปรียบ
ใช่
ใช่เราเริ่มก่อนเลย
เริ่มก่อนได้เปรียบ
ได้เปรียบอ้าว
จ้า
เปลี่ยนใจละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะ โอเค คุณช่วยเขาคิดได้นะครับ
ได้เลย
จ้า
สิบนาทีเกมนี้นะครับมีเวลานะครับ
จ้า ค่อยๆไป เตรียมตัว เริ่ม
จับเวลาไปครับ
ไก่ทอดค่ะ
พูดด้วยนะ
กินกินต้องพูดว่ากินซ้ำๆกับ
พูดพูดว่าพูดว่ากินซังๆกับ
กินซังซังกับไก่ทอด
ไก่ทอดได้ครับไป
โอเค
อ๋อ
มาเลยครับ
มาเลยฮะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสลับกันจ้าสลับ
ไอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ฝั่งนี้ให้ฝั่งนี้ก่อนให้ฝั่งนี้
สลับกันได้
กัน
กินซังซังกับกล้วยค่ะอ่ากินซังซังกับกล้วยไปครับ
เยี่ยม มามา
กินซังซังกับปลาหมึกค่ะ
อ่ามามา
อ่า
ซังซังกับข้าวค่ะ
กินกับข้าว
ข้าว ได้ไหมได้ โอเค
ได้เป็นอาหาร
กินได้กินได้
กินซังซังกับพิซซ่าค่ะ
อ่
พิซซ่า
อ่าไปไปไป
า
กินซังซังกับป๊อปคอร์นค่ะ
ป๊อปคอร์นโอเค
กินซังซังกับส้มค่ะ
อ่า
โอเค
ซังซังกับขนมค่ะ
ได้
ขนม
กินซังซังกับซูชิค่ะ
เอาไปด้วยเอาไปด้วย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเลยนะ
ชูชี ชูชี
ชูชี
ซูชิ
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 ชูชีอาหารไทย
อ๋อซูชิ
อาหารไทยชูชี โอเค
ไป
กินซังซังกับอกไก่ค่ะ
อกไก่เลิศเธอมาทางสุขภาพ
อกไก่ โอ้สุขภาพดีด้วย
กินซังซังกับองุ่นค่ะ
อ่า
อางุ่นได้อ่ะได้
เอาตัวง่ายๆมาก่อน
กินซังซังกับยำค่ะ
เออ
กินกับยามโอเค
อ่า
เอาตัวง่ายๆมาก่อน
ยอดเยี่ยม
ของมันเผ็ด
เอาตัวง่ายๆมาก่อน
เฮ้ยตะกี้อันนี้
ค่ะ
เรียกไม่ได้ออกเลยป่ะ
เอาเอาเอาไปได้เลยครับไม่เป็นไรครับ
กินซังซังกับบาร์บีคิวค่ะ
อ่า
บาร์บีคิวอ่ะได้โอเคโอเค
เลิศเออนี่ครับ ฝั่งนี้ก่อน ใช่ใช่ตะกี้
กินซังซังกับฝรั่งค่ะ
กินกับ
โว้ย
อ่า
ฝรั่งที่เป็นคนหรือเป็นอาหาร
เป็นคน
เออเป็นคนครับ
อ๋อ
ค่ะ
เอ้ยอาหารดิ
กินซังซังกับแยมค่ะ
กับแยม
เยี่ยม
ได้
โอ้
กินซังซังกับเงาะค่ะ
ได้
อ่
กินกับเงาะด้วย
เฮ้ย
า
ผลไม้ก็มา
ซังซังกับส้มค่ะ
กินกับส้ม อ่า
ส้มเหมือนไปแล้วปะ
ส้มไปแล้วปะ
ซ้ำได้ไหมซ้ำได้ไหม
ส้มไม่ซ้ำไม่
ส้ม
จำไม่
ได้
โอแล้วกันส้มโอ
ได้อ่ะ
ส้มโออ่ะให้ส้มโอ
อ่ะส้มโออ่ะให้ให้ปะปีคิดแทนแล้ว
อ่า
กินซังซังกับทูน่าค่ะ
อ่
กับ
ทูน่
า
ทูน่า
าไม่ฉู่ฉี่ก็ทูน่าว่ะ
ซังกับตับย่าง
เก่งมากเก่งมาก
ตับย่าง
กินกับตับย่าง อ่า
อ่า
นี่
อ่า
เลอปลาเลอปลา
สาย สายอาหารอีสานสายอาหารอีสานอ่ะต่อต่อ
เออ แปลกๆหน่อยมา
หนูเหรอ
ใช่
กินซังซังกับวิปครีมค่ะ
วิปครีม
อ่า
เลิศ
แปลกๆมาแปลก
กินซังซังกับบะหมี่
ๆบะหมี
บะหมี่โอ่เค
กินซังซังกับฮอทดอกค่ะ
แม่
อ่า
เก่งมาก
กินซังซังกับพายค่ะ
กับพายโอเค
อ่า
กินซังซังกับราดหน้าค่ะ
อ่า
เออ เก่งจังเลยอ่ะ
เหมือนหิวนะรอรอแป๊บนึงค่ะรอแป๊บนึง
ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
หยิบหยิบเลยครับ
เราต้องวางก่อนไหมอะ
ใช่ใช่ตาตาคุณครับหยิบเลยหยิบได้เลย
ได้ปีครับ
ฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก่อน
อืมฝั่งนู้นก่อน
ยากแล้ว อ่ะเร็วหนึ่ง
ได้ไหมได้ไหม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมดเวลาครับฝั่งนู้น
ไปต่อหลัง
กินซังซังกับครีม
กับครีมครีมไปยัง
ครีมไปยัง
วิปวิปครีมไปแล้วแต่ครีมยังไม่ไป
อ๋อมีวิปครีมแต่ครีมยังอ่ะครีมยังได้ครับได้มา
โอเค มา
กินซังซังกับต้มเลือดหมูค่ะ
ต้มเลือดหมู
นี่ พวกเรามันเลิศจริง
กินซังซังกับหนูนาย่าง
แฮ่
เออหนูน่ายากกว่า
เดี๋ยวก่อนนอนหนูเป็นหนูนาได้ไหมได้อ่ะโอเค
ได้ได้คาดหวังนะ
ซังซังกับลาบค่ะ
ลา
ลาบ โอเคอ่ะ
ๆมันเผ็ดมันเผ็ด
สายสายอีสานนะครับต่อ
ฝั่งนี้อ่า
กินซังซังกับ
หยิบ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 หนูหยิบค่ะโกโกวาหยิบก่อน
กินซังซังกับ อุ้ยอย่าเพิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เร็ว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 
เงาะ
งอไปแล้วหก
เงาะไปแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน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 
เจ็ด
งาด
เปลี่ยน งาดำ
อ่า ได้โอเค
โอเค
ไปครับต่อ
งาดำ
กินซังซังกับชูชี
ไปแล้ว
ไปดูชีไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
กิน
พี่ดอกยากเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
กินกับผัวค่ะ
เก้า
ผักคะน้า
ผักคะน้าให้ไหมให้เอา
ได้
อ่า
โอเค
อ่า
กินซังซังกับ
กับอะไรหนึ่งสองสาม
เออ
สี่
พอพาน
ห้าหก
หอหีบ
เจ็ด แปด
ไม่มี
เก้าสิบหมดเวลา
อ่ามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับกับอะไรนะครับ
กินซังซังกับซูชิ
ซูชิ
ซูชิโอเค
ซูชิ
กินซังซังกับละกำค่ะ
ลัก
ละกำเปรี้ยวๆหน่อย อ่า ฝั่งนี้ครับ
กินซังซังกับถั่วค่ะ
ถั่วไปยัง
ยังครับ
ยังโอเคได้ครับ
กินซังซังกับชะอมค่ะ
อุชาเก่งจังเลยอะ โอเคฝั่งนี้ครับ
กินซังซังกับมาม่า
โอเค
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 มาอะเดี๋ยวทางนี้เลยครับ
เออกินซังซังกับกับ
หอหีบ
กับ กับ
หอหีบ
ชาบู
ชาบู
อ่าได้
เออ
ชาบูได้ไหมนะ
โอเค
ได้
กินซังซังกับทุเรียนค่ะ
นี่
ทุเรียน โอเค
กินซังซังกับหมูกระทะค่ะ
หมูกระทะ
อ่า
อ่าได้
ได้
ก็ได้แล้วหมูจุ่มหมูอะไรก็ได้
มะขามป้อม
นี่
ขามป้อม โอเค
ที่สุดมะขามป้อม
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นก่อนฝั่งโน้นก่อน
ช่วยระบาย
กินซังซังกับวานิลา
อ่า
วานิลาโอเค หนึ่ง
ดอเด็ก ดอเด็ก ดอเด็กนอหนูรอลิงเยอะแยะ
สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหมดเวลา หมดแล้วหมดหมดหมดก่อนหมดก่อนหมดก่อน
โอเค เอามาคืนนะจ๊ะ
เอามาคืนเลย
ดอเด็ก ดอเด็ก
กินซังซังกับหนอนทอดค่ะ
นอนคุณมาคุณมาโอ้โห
หนอนทอด รถด่วน
สายเดินเดินงานวัด
รถด่วน
กินซังซังกับโดนัทค่ะ
โอเค
โดนัทโอ้โห
จ้า
กินซังซังกับจับเลี้ยง
จับเลี้ยง
จับเลี้ยง
เออ
โอ้โห
เออมีประโยชน์
สุดยอด
ก็มา
ฝั่งนี้ก่อนครับฝั่งนี้ก่อน
กินซังซังกับหมูแดดเดียวค่ะ
หมูแดดเดียว
กินซังซังกับลูกชิ้นปลาค่ะ
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาโอเค ไปโกโกวา
มาแล้วลูกจ๋
ไป
คอควายด
ามา
หนึ่ง
อเด็ก
เร็ว
สองสาม
ๆอะไรเดีย
สี่ห้า
อะไรเร็ว
หก
เร็ว
เจ็ด
อะไรเร็วอะไรล่ะ
แปด
อะไรหรออะไร
เก้าสิบหมดเวลาครับไปต่อหลังฝั่งนู้นมา
คอควาย
กินซังซังกับคาโบนาร่าค่ะ
คาโบนาร่า
คาโบนาร่า โอเค
โอ้ยเราแบบจ้องมาก่อนเลย
ไปครับ เชื่อม
นี่ คนนี้ของจริง
เชื่อม
กินซังซังกับ
มะขามป้อมเอ่ยฟักเชื่อมเอ่ย
ซูชิค่ะ
ซูชิไปแล้ว
ซูชิไปแล้วไปแล้ว
ซอโซ่
ซาซิมิ
ซาซิมิได้ครับโอเค
อ่า
มาครับฝั่งนี้
ซังซังกับไดฟุกุค่ะ
ไดฟุกุโอเคได้
มามา
ฝั่งนู้นครับ
ไดฟุกุ
หนึ่งสอง
ถอถุงไหมข้าง
มันมัน
สาม
หน้า
มีถุงทองปะขนมอะมีปะวะชื่อถุงทอง
สี่ ห้า หก
กินซังซังกับถุงทองค่ะ
ถุงทองได้
ถุงทองได้อาหารไทย โอเคไป
ถุงทองได้
มีเหรอ
กินซังซังกับแฮมทอด
แฮมทอดโอเค
นี่
ได้
สุดยอดไป
กินซังซังกับจีบกุ้ง
จีบกุ้งได
จีบกุ้ง
เออ
้
หนูยากแล้วว่า
ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ไป หนึ่งสองสาม
กินกับเนนได้ไหมอ่ะ
สี่ ห้า
ได้เหรอ
หกเจ็ด
ยากแล้ว
แปดเก้าสิบไปครับหมดเวลาไปต่อหลังฝั่งนู้นครับ
ไปมาเร็ว มาเร็ว
กินซังซังกับฝอยทองค่ะ
ได้
ปล่อยทองได้
เก่งมาก
มา ไป ไปเลือกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมดครับไปต่อหลังฝั่งนู้นครับ
ไปเร็วเร็ว
มาเร็วมาเร็วมา
กินซังซังกับฟักแฟงต้ม
ฟักฟักแฟง
อะไรนะ ฟักแฟงต้มได้ไหม
น่าจะได้แหละนะ
ฟักต้มอย่างนี้เนาะได้
อ่ะอ่ะให้ให้ให้ไป
โอเค
โอเค ฝั่งนี้ครับ
โอ้ยเหลือตัวยากๆเลยนะเนี่ย
อันนี้มันอะไรน่าจะมีสักอย่างนะ
หนึ่ง
เนาะ
สองสาม
ภูเขา
สี่
กินกับ
ห้าหก
กินกับ
เจ็ด
กินกับ
แปดเก้าสิบหมดเวลาครับฝั่งนู้นมา
ไม่ได้
ฉีฉีฉานฉีงฉวน
กินซังซังกับซูชิไป
เฉา
ชูชิชูชิไปแล้วชูชิไปแล้วหนึ่งสองสาม
ซูชิไปแล้ว
โอ้ย
สี่ห้าหก
เฉาก๊วย
ชาวกัวได้ครับไป
ได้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 
อ่า
ไปต่อต่อฝั่งเรา
มา
โมโหอะไร
ช่วย
โอเค ไปฮะหนึ่งสอง
หุงทุน
สาม สี่
พินทุน
ห้า
บะหมี่นึกไม่
เผา
หก
ออกเลย
พึม
เจ็ด
พีผู้
แปด เก้าสิบหมดเวลา
พิมพู
ฝั่งนู้นครับ
พุนพุนผู้
หนึ่ง
พิง
สอง
เฮา
สาม
เฮาพิม
สี่
พิม
ห้า
ฮะ
หก
แม่รู้เหรอ
เจ็ด แปด
เดไล่เสียงอยู่
เก้า
ค่ะ
สิบหมดเวลาครับ ฝั่งนี้ครับ
อุ๊ยอันนี้ตัดจะตัดสินแล้วเหรอ
ทุย ทลาทลาทร
สอง
เทา
สาม
กินกับธรรมชาติได้ไหมธรรมชาติ
สี่
กิน
ห้า
กินได้ไหม
ซังซังกับ
หก
กินกับธรรมชาติกินได้ไหม
เจ็ดแปด
ไม่ได้เหรอ
เก้าสิบหมดเวลาครับ ฝั่งนู้นครับ
ได้ไหมได้ไหม
อุ๊ย
หนึ่ง
มีอีกไหม
สอง
มีใครคิดออกไหม
สาม
ข้างล่างมีใครคิดออกไหม
สี่
นี่ไงดีอ่ะ
ห้าหก
นี่อะไรดีอ่ะ
เจ็ด
สารกินกับสาร
แปดเก้าสิบหมดครับฝั่งนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ
ทันไป
เลิศ
วางครับ ไปต่อต่อต่อหนึ่ง
ยอหญิง
หนึ่ง สอง
แมว ย่าหนอนแมว
สาม
หนวดหนวด
ย่าหนอน
หยวนหนวดเหรอ
แม่
ยาหนวดแมว
ยวนย่าหนวดแมว
แม่ ยังไม่
อ่ะ
ไป
กินกันเลยย่าย่าหนอนแมว
ยาหนวดแมว
อ่ะฝั่งนี้
เอาไปย่าหนอนแมวมาย่าหวาน
ยาอะไรยาอะไร
ย่าหนอนแมว
ก็ต้องมา
ยามา
ย่าหวานไปอ่ะยอหญิงแล้วหมดยอหญิงแล้วฝั่งโน้นครับหนึ่งสอง
อ่ะ
โอ้ยากอ่ะ
สาม สี่ห้า
ใครจะพูดไปแล้ว
ธัญบุรี
เจ็ดแปดเก้าสิบหมดเวลาครับฝั่งนี้ครับ
ได้ไหมได้ไหมมีอีกไหมมีอีกไหมคะมีไหมคะ
เอาเป็นชื่อคนไหมล่ะ หลังจากนี้ชื่อคนเลยไหมล่ะ
เลขที่ออก
จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วได้แล้วหนึ่ง
อะไรดีอ่ะโอ้โหนึกไม่ออกเลย
หนึ่ง
สอง
ศูนย์
สาม
เลขที่ออกหนึ่งศูนย์มีไหม
สี่ ห้า หก
นึกไม่ออกแล้วเนาะ
เจ็ดแปด
ยากแล้ว
ดูออกไหม
เก้าสิบหมดเวลาไปฝั่งนู้นครับ
มีใครนึกออกไหมเร็วเร็ว
ยี่สิบวินาที สุดท้ายหนึ่ง
เริ่ม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมดเวลา ฝั่งนี้ครับ
เฮ้ย
อีกเนน
ไม่ไง
อีกทิศ
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้า
ไปไปไป
สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
อะไร
หมดเวลา
อะไร
พี่พี่สุนีเอ่อ
คืออะไร
อ่ะอันนี้ต่อเลยคารวาสได้
มา
คือคารวาส
เนนตามมา เนนตามมา โอเค
อ่า
ไปไปถึงวัดกันแล้วเหรอฮะ
ทานโทษ เวลาสิบนาทีทำให้เราเข้าถึงทางธรรมได้เนาะ
แต่แต่ผมว่าได้แค่นี้ก็เก่งมากนะ
ภิกษุณีเหมือนตอบคุณ เหมือนตอบเอาสะใจอ่ะภิกษุณี
เยอะเยอะมาก
เออ
เหมือนตอบขอบคุณค่ะ
มีอ่ะให้ออฟกันลองคิดบ้าง
คิดไม่ออก
เอ้ยอันนี้ยากอ่ะ อันนี้อะไรดีอ่ะ
อะไรนึกออกไหมไม่มีแล้วเนาะ
มีไหมที่เป็น
สอสาราที่เป็นของกินไม่นึกไม่ออก
รอจุฬาที่เป็นของกินมีไหมตอปะตะมีไหม
ไม่มี
ถอฐานมีไหม
ถ้ามีภิกษุณีคงไม่ออกมาหรอก เชื่อฉันเถอะ
อันนี้อันนี้ตอบเอาเอาเอาจริง ๆ เลยหรือว่าตอบเพราะว่าอยากออกทีวี
แต่ว่าฉันว่าทอทงอ่ะน่าจะพอมีอยู่
คิดอะไรไม่ออกหมดหนทางหมดหนทางนะครับ
ทาง
ทอทงได้ปะ
อ่ะ ทอทงเหรอมี
น่าจะมีอีกนะ
ทอทง
เททูเท
ธงชัยใจดี
โท
อ่ะอันนั้นได้เป็นโปรกอล์ฟ
อะไรนะ
ครับผม
ธัญพืช
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
คุณอยู่กับเราตลอดการแข่งขันไหมคะ
นะครับอ่าไม่เป็นไรนะฮะแต่ถือว่าทุกคนเก่งมากปรบมือให้ตัวเอ
เย้
ง ต่อจากนี้เดี๋ยวมานับกันดีกว่าว่าทีมไหนชนะนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานช่วย
ทีมนั้นสิคะ เลยขึ้นมาขนาดนั้นน่ะ
เหรอ
เอาไหนดูซิ
ของคุณอาจจะเล็กกว่าหรือเปล่า
นับทีละอันไหมเดี๋ยวมาเธอมานับกับฉันทีละอัน
อ่ะลองนับดู
โอเคของผมฝั่งออฟ
มาช่วยกันนับนะ พร้อม
หนึ่ง
ยี่สิบแปด
หมด
ยี่สิบเก้า สามสิบ
โอ้เยอะจังวะ
สามสิบหนึ่ง สามสิบสอง สามสิบสองทีมกันชนะค่ะ
เย้ ยินดีด้วยนะครับสามสา
เย
ม้
จุดแข็งเก๋าเกม
จ้ะ อ่าจุดอ่อน
จุดอ่อน
แพ้เกม
จุดแข็ง แข็งแรง จุดอ่อน ฟันเปาะ
ไม่ปอดแล้วไม่ปอดแล้ว
ขอบคุณมากเลย ตอนนี้แข็งแรงมากนี่
เพราะว่า
เพราะอะไร
ดื่มสั่งสั่ง
สั่ง สั่งสั่งนี่ก็จะช่วยเรื่อง
ก็มีโปรตีน
กระ
ใช่
ใช
อ่า
อ่า
่
ให้ฟัน
โปรตีนทำให้เราแข็ง
ค่ะ
กระดูกแข็งแรงนะครับ
แรง
ไม่รู้ว่าช่วยไหมล่ะ แต่รู้ว่ามีโปรตีน
เออนะครับ
ครับ
กันล่ะจุดแข็งของน้องกันคืออะไร
หาเงินเก่ง
แล้วจุดอ่อน
ใช้เงินเก่ง
อันนี้ มีไหมมีของตัวเองไหมที่ตัวเองเฮ้ยคิดคิดได้ว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนอะไร
ไม่ได้คิดเลยครับ
ไม่ได้คิดเพราะอะไรมัวแต่ใช้เงิน
ไม่ไม่ไม่ เราไม่มีไม่มี
จุดแข็งน่ารัก
จุดอ่อน
อ่ะ
จุดแข็งคือน่ารักจุดอ่อนน่ารักกว่าเดิมเงี้ยเหรอเออ
อ๋อ
เออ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 
เป็นอย่างนี้
พวกเธอก็
เออ
spoil ลูกเออกูสู้ชีวิต
spoil มี แล้วจุดอ่อน
ชีวิตสู้กูกลับ
เอ
กูสู้ชีวิตกลับ
อ
ชีวิตแม่งสู้กูกลับอีก
เออ อันนี้
นะ
จุดแข็ง
เออ
เออด่ากันที่ใช้เงินเยอะจุดอ่อนก็ให้เงินมันนั่นแหละ
เออ
ใช่ มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
มีบ้างมีบ้าง
ชอบปรึกษา
เตือนแล้วนะ
ชอบปรึกษาแล้วก็มาเนียนๆหลงบ้างไม่หลงบ้างแล้วแต่วัน
เออ
เขาไม่ได้ปรึกษาหรอก เขาแค่บอกเฉยๆไอ้ที่มันว่าดีไหมถามว่าดีไหมเขามีในใจแล้ว
เออ
แต่เขาว่าว่าดีอยู่แล้วแหละ
ว่า
แต่เขาแค่ว่า
อ่า
เอ้ยเหมือนขออนุญาต
สมมุติถ้าเราบอกไม่ดี เขาจะไปหาคนอื่นที่บอกว่าดีให้ได้
ถูกถูกเราก็เลยต้องบอกว่าดี
เออ คือ
อันนี้คือจุดแข็ง
ตลอด
จุดแข็งคือคืออยากได้ความคิดเห็นใช่แต่สุดท้ายแล้วก็
คือเราอะชอบไปแล้ว แต่เราอะจะชอบไปให้คนแบบว่ามีเห็นด้วยกับเราเราถึงจะแบบกล้าซื้อ
อืม อ๋อ ก็ต้องมาถามว่าอันนี้สวยไหมแล้วแล้วถ้าเขาบอกไม่สวย
ใช่ สวยไหม ก็ไปหาคนอื่นที่แบบว่ารู้สึกว่าสวยแล้วอ่ะคนนี้สวยแล้ว
ก็ไปหาคนอื่น
แต่ว่ามันแต่ว่ามันไม่มีใครสนับสนุนให้ซื้อเลยก็
เอ
ซื้อ
อ
ข้างล่างข้างล่างมีคำถามอะไรไหมอยากถามอ่าเปิดโอกาสเปิดโอกาส
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไหนไหนๆเรามีเวลาขอไมค์หน่อยเดี๋ยวผมลงไปเองมา
โอ้โห
นี่
โอเค
ตายแล้วพี่เลโอ
ไม่เดี๋ยวไปอยากให้เขาคุยเล่นๆหน่อย
ได้เลย
ฮัลโหลฮัลโหล
จ้า
ฮัลโหลฮัลโหลโอเคโอเค
โอเค
ใครไม่ได้เล่นเกมตะกี้
เออ
เออใครไม่เล่นเกมบ้าง
ถามมาเลยถามมาเลย
อ่ะได้เดี๋ยวผมอ่ะผมไปเดี๋ยวผมขึ้นไป
ไม่ใครที่ไม่ได้เล่นเกม ให้เอาไมค์ไปด่าคนที่ได้ขึ้นมาเล่นเกม
สักหนึ่งแมตช์
เออมา มาเลย
เอาสักหนึ่งแมตช์
อ่ะมีอะไรอยากคุยหรืออยากบอกหรืออยากถามก็ได้
เจอเลย
โอ๊ยใช้ประโยคเดิมเหรอ อยากบอกน้องการว่ารักเหมือนเดิม แต่ที่อยากได้ยินเพิ่มเติมคือรักเหมือนกัน
อ้า
สุดยอดสุดยอด
อะไรนะ
อันนี้ขอจดแล้วก็เดี๋ยวเอ่อมีตะกี้ครั้งต่อไปผมเอามาเล่น
รักเหมือนเดิม
อ๋อเคยเล่นไปแล้วเคยเล่นไปแล้ว